ผลงานวันเสาร์จ้ะ เห็ดผึ้งหวานงามๆ มีแต่จุ่มๆ พอดอกใหญ่เขาเจ้าเก็บไปหมดเนาะจ้ะ นี่เหลือที่เขาเจ้าบ่เห็นเนาะจ้ะ <laughs> แล้วก็เห็ดผึ้งเลือด แล้วก็เห็ดผึ้งเนย มื้อนี้ได้หลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ เห็ดเกาลัก เห็ดเกาลักบ่ค่อยออกหลายจ้ะ เห็ดเกาลักเนาะจ้ะ ได้มาบ่หลายจุ่มดอกจ้ะ สิแกงรวมกันกับเห็ดผึ้งเนยเนาะจ้ะเนาะ ได้มาจักดอก เห็ดผึ้งเกาลัก เห็ดผึ้งเกาลักเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ออกจ้ะ แกงใส่เห็ดผึ้งเนยสดแซ่บๆจ้ะ มาพี่น้อง เก็บเห็ด ดอกแรกแหกหมาน มื้อนี้วันเสาร์เนาะจ้ะเนาะ มาเก็บเห็ดอีกรอบเนาะจ้ะเนาะ ดอกแรกแหกหมานสวยๆจ้า นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่งแปลว่าบ่ทันได้มีคนย่างมื้อนี้ เพราะว่าข่อยพ้อเห็ดมื้อใดข่อยพ้อเห็ดก็แปลว่าบ่ทันได้มีคนย่างเนาะจ้ะเนาะ มา เก็บเลยจ้ะ บ่ได้มีขากล้องมาเด้อจ้ะ ดอกที่สอง ดอกสอง บ่ได้เอาขากล้อง ย้านบ่มีเห็ดเก็บเนาะจ้ะ เลยบ่ได้เอากล้องมา เพราะว่าฝนก็เพิ่งสิตกเนาะจ้ะเนาะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกสามดอกนี่เนาะจ้ะ โอ้ ขาใหญ่ดีเด้นี่ โอ้ สวยสวยสวย มื้อนี้เฮงเฮงอยู่พี่น้อง เฮงอยู่มื้อนี้ สวยสวยงาม เฮงอยู่มื้อเนี่ย นี่ดอกหนึ่ง อย่าปวดหัวนำเด้อ <laughs> บางทีข่อยลืมคาว ข่อยก็หันกล้องไว้ พอข่อยเห็นเห็ด งามงามงาม โอ้ มื้อนี้เฮงเฮง เย้ มา มาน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  มื้อนี้ งามงามพี่น้อง สวยสวยเลยมื้อเนี้ย คักพี่น้อง ดอกแรก ถ้าบ่มีคนย่าง เฮาก็มาได้เห็ดจังซี่ล่ะเนาะจ้า ดอกบักใหญ่ ดอกบักงาม พี่น้อง งามงาม เสียงคนย่างพี่น้อง เบิ่งดอกนั่นนะพี่น้อง ตั้งโตดหมดงามคัก โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวข่อยถ่ายรูปก่อน งามงามงาม มื้อนี้เฮงอยู่ แน่นๆ พี่น้อง แน่นๆ ดอกน้อยๆ แต่ข่อยสิเก็บหมู่นี้ เขากำลังดอกน้อยๆ เก็บเอาดอกนี้ ตะปุ งาม ฝนเริ่มตกเขาก็เริ่มขึ้นแล้ว เห็ดเผิ้งเลือดตอนนี้เนาะจ้ะ จุ่มๆ ผัดน้ำมันหอย กินเหลือแต่หัว ปวดอยู่ เห็ดเผิ้งเลือด จุ่มซะนี่ก็เอาอยู่นะจ๊ะ ถืกน้ำเขาจะนิ่มๆ อีกจุ่มหนึ่ง ให้มันใหญ่ แต่เอาจุ่มที่มันใหญ่ มาจุ่มนี่จ้ะ นี่เขากำลังน้อยๆ อยู่พี่น้อง แต่สิเอาดอกใหญ่เนาะจ้ะ ดอกนี้ แย่งกันกินกับถาด โอ้ย จุ่มพุ่น ไปทางพุ่น เสียพ่อใหญ่ถ่ายรูปให้กะ ถ่ายบ่โอเค นี่จุ่มหนึ่ง จุ่มนี้คืองามแท้ งามคัก จุ่มหนึ่ง ผัดน้ำมันหอยอร่อย